นี่นะครับก็แฟนคลับของฟางเฟย์ฟางแก้วเลยนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ขอย้ำเป็น SMS ก่อนเลยว่าขี้เหงาทำไงดีนะครับ ส่งคุยกับเราที่ 4747777 หรือว่า MMS ที่ 4747788 นะครับเชื่อว่าตอนนี้หลาย ๆ คนก็อยากให้เราเนี่ยนั่งคุยกับฟางต่อเดี๋ยวเรามาคุยต่อกันเลยดีกว่านะครับ
ค่ะ
ว่าตอนนี้มีกระแสมากมายว่าฟางเป็น young designer ทำเสื้อผ้าออกมาขายดีตีตลาดแตกหมดเลยเป็นยังไงมาได้ยังไงขายดีไหมไหนเล่าให้เพื่อน
ค่ะ ค่ะ
Kamikaze ฟังหน่อยครับ
คือจริงๆจะเรียกว่าเป็น
โอ้โห
คือเล่นใหญ่ไปไหมตกใจค่ะ
อ๋อ ขอโทษขอโทษขอโทษ
คือจริงๆจะเรียกว่าเป็นความบังเอิญก็ได้ค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยฟางเฟย์แล้วก็พี่สาวอีกคนเนี่ยคิดจะทำแบรนด์เสื้อผ้าของตัวเองคืออยากทำเสื้อผ้าที่เราอยากใส่มากกว่าเพราะเวลา
ครับ คือเหมือนกับทำออกมาแล้วเราใส่เอง
ใช่เพราะบางทีเนี่ยเวลาที่เราไปดูที่ shop ที่ร้านเนี่ยเราก็รู้สึกว่าตัวนั้นก็สวยตัวนี้ก็สวยแต่มันแบบรู้สึกว่ามันไม่ perfect สำหรับเราอะไรเงี้ย
อุ้ย
ก็เลยอยากจะ
อ๋อ
กลัว
หาอะไรที่มันแบบโอเคคือรู้สึกแบบไม่ได้ชอบแค่นิดเดียวเราต้องไปซื้ออะไรเงี้ยก็คิดจะทำเองแล้ววันนั้นเนี่ยก็เป็นการที่เราได้ไปทานข้าวกับพี่จาก
ครับ
Something Boudoir ซึ่งเป็นความที่บังเอิญที่โชคดีมากเพราะว่าพี่เขาเห็นสเกจที่เราคุยกันอยู่อะไรเงี้ยแล้วเขาบอกว่าเขาชอบแล้วก็อยากให้เราเนี่ยไปร่วมงานกับเขาซึ่งทีมงานเขาเนี่ยแบบ professional มากเพราะเขาทำทั้งดิษยาซึ่งเป็นแบรนด์ไทย
ครับ
go inter ไปแล้ว แล้วเขาก็นำเข้า Valentino แล้วก็ Jimmy Choo ด้วย
อื
ใช
อ๋อ ก็
่
ม
คือมัน high-end มัน high brand ไปเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ ก็เลยคิดว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีก็เลยตกลงคุยกับเขาแล้วก็เข้าไปร่วมทำอยู่ในคอลเลกชันใช่
ครับ อ๋อ
ซึ่งคอลเลกชันนี้ก็เป็นฟางเฟย์แล้วก็พี่เฟิร์นอีกคนนึง ซึ่งตอนนี้เนี่ยเขาเรียนอยู่ที่ลอนดอนใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
ก็ทำออกมาชื่อคอลเลกชันว่าจองลาลูนค่ะ
จองลาลูนครับ
ใช่
อ๋อ
ก็ขอฝากกันแล้วกันนะครับกับโมเดลจากฟางนะครับ เพราะว่าวันนั้นที่เฟย์มาเฟย์ก็เอาชุดของ
ค่ะ
Something Boudoir มาใส่เหมือนกันซึ่งเขาบอกว่าน่ารักมากนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ติดตามจาก IG เนี่ยวันนั้นเห็นว่าให้คนให้กำลังใจเยอะมาก แล้วก็ชุดที่ฟางใส่อยู่ตอนนี้นะครับขอบอกว่า sold out ในวันแรกไปเลย
โอ้
ใช่
ซึ่งตอนนี้ก็เหมือนกับทำออกมาใหม่แล้วใช่ไหมเพราะว่าเหมือนกับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ต้องเพิ่มขึ้นมา
demand มันเยอะมาก
supply ก็ต้องตาม
โอ้ยเก่งจริง
โห business finance business finance
แต่ statistics ใส่ฉัน อ่ะว่าไงเควินมีคำถามอะไรอยากถามพี่ฟางไหม
ครับผมก็คำถามต่อไปนะครับผมก็พี่ฟังจะไปเรียนเยอรมันนะครับผมก็อยากรู้ว่าแบบเตรียมความพร้อมอะไรบ้าง
อ่าฮะ เตรียมความพร้อมค่ะอย่างแรกก็คือต้องหาเพื่อนเยอรมันค่ะแต่ยังหาไม่ได้เลยเขื่อน
หนุ่มเยอรมันหรือเพื่อนเยอรมัน
หนุ่มเยอรมันก็ได้ไม่เกี่ยง
<laughs> โอ๊ยกลัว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 
ไม่เกี่ยงไงคือเขื่อนมีเพื่อนไหมคะ
ก็มีเดี๋ยวแนะนำให้ต้องบอกอยู่ที่นู่นนะ
เออ ค่ะค่ะ
แล้วก็คือภาษาอะไรมียังไงพร้อมยัง
อ่า ภาษาเนี่ยก็มีค่ะเรียนไป take course มานี่จบแบบว่า with excellent success ด้วยนะ
อ๋อ
จริงเหรอ
จริงแต่ว่าตอนนี้เนี่ยลืมไปหมดแล้วค่ะ ใช
อ๋อแล้วไป่พักยังไงพักยังไง
พักเหรอคะก็จริงๆแล้วก็เป็นเหมือนกับทางมหาลัยจัดให้เพราะว่านี่เป็นทุนเนี่ยเขาก็ดูแลให้หมดเลยอะไรเงี้ย
ครับ อ๋อนี่คือสอบชิงทุนไป
ใช่เพราะว่าตอนนี้เนี่ยปีนี้คือ
อ๋อ
ตอนภาคไทยเนี่ยค่ะเขาก็จะคิดว่าเป็นแต่อินเตอร์ที่ไปได้แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยภาคไทยเนี่ยค่ะก็สามารถไปได้ปีนี้ก็มี3คนจากภาคบัญชีภาคไทยเนี่ยได้ไปค่ะ
ครับ ครับขอบอกฟางนี่น่าอิจฉามากเลยนะครับทั้งสวยทั้งรวยหุ่นดีนะครับเสียอย่างเดียวครับผมโสด ก็ตอนนี้ใครอยากไหนก็อย่าลืมมาจีบกันได้นะครับแล้วคือฟางเถอะมีเพื่อนหลายคนมากที่ได้ทุนไปเรียนเยอรมันแล้วก็ไปเรียนเยอรมัน
ค่ะ ค่ะ
กลับมานี่ขอบอกว่าฉุท้วมล่ำอ้วนโอ๊ยวันนี้เป็นยังไงพร้อมไหมเพราะว่าเขื่อนเวลาไปบ้านฟางเฟย์ขอบอกเขาเป็นบ้านที่กินเก่งมากแล้วเป็นบ้านที่แบบอาหารพร้อมตลอดเวลาเลยจะดูแลตัวเองยังไงแล้วกลัวอ้วนไหมไหนบอกเพื่อนหน่อย
โอ้โห โอ๊ย กลัวอ้วนไหมอ่ะจริงๆก็
เพราะว่ามันไส้กรอกโคสลอโอ้โห
คือ <laughs> นี่ ก็ไม่ได้กลัวนะคะแต่ว่าก็ต้องมีระวังไว้บ้างแต่ก็คิดว่าเดือนแรกเนี่ย
จะ enjoy eating ใช่ไหม
ก็คง enjoy แล้วก็กลับมา6 เดือนเนี่ยก็ถ้ารักกันจริงเนี่ยก็ต้องไม่ดูกันที่ภายนอก
อุ้ย อุ้ย
อาจจะกลิ้งกลับมาไม่ก็คงจะต้องแบบ maintain ไว้ก็คงชิมบ้างอะไรบ้างคืออยู่ไปนานๆเราคงจะเบื่อแบบ junk food อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อ๋อ คน เข้าใจเข้าใจเข้าใจก็ยังไงนะครับก็อย่างที่บอกนะครับฟางก็ไม่ได้ไปไหนยังอยู่กับคามิกาเซ่
ค่ะ
Twitter ก็มี Instagram ก็มี Facebook ก็มีนะครับก็อย่าลืมเชียร์สาวฟางของเราด้วยนะครับแล้วให้เควินถามดีกว่าว่าแฟนคลับเขาจะเป็นยังไงบ้าง
ใช่ค่ะ ค่ะ
โอเคแฟนคลับ
เอ๊ะเหมือนจะถามเองให้เควินถามทำไม
นี่แย่งเควินพูดเยอะนะคะเหมือน
เควินถามไม่หันหน้าแล้วไม่หันหน้าแล้ว
โอเคครับแล้วแฟนคลับว่ายังไงบ้างที่พี่ฟางจะไปอืม
อ๋อแฟนคลับตอนแรกก็ตกใจค่ะแล้วก็มีทวิตเข้ามาหาเยอะมากมาเม้นใน
อืม
IG เยอะมากอะไรอย่างนี้แต่ก็คิดว่าเขาคงเข้าใจเพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะมีเหมือนกับเป็น thank you party แล้วก็เป็น charity ด้วยที่มอบให้กับแฟนคลับของพวกเราเฟย์ฟางแก้วนะคะก็คงจะได้เจอกันวันนั้นใครที่ลงชื่อทันก็สามารถไปได้ค่ะใช่
อ๋อ
เดี๋ยวก่อน charity นี่หมายความว่าไงครับ
ก็คือเราบอกเขาแล้วว่าการเข้าเนี่ยคือไม่ต้องเสียเงินอะไรเลยคือเราเนี่ยดูแลให้หมดแล้วก็เอาเงินที่จะซื้อของขวัญอะไรก็ตามเนี่ยห้ามซื้อแล้วก็ให้เอาไปสมทบทุนในการที่เราจะไปทำ
ครับ
charity ต่อไปค่ะใช่แล้ว
ก็อย่างที่บอกนะครับว่าสวยและรวยมากนะครับเพราะฉะนั้นเควินจีบไหมตอนนี้โสดอยู่ จีบได้นะเอางี้เดี๋ยวพี่ให้ไลน์หลัง
เออ
รายการพี่ให้ไลน์โอเคไหมเดี๋ยวให้ยิงโค้ดกันโอเคไหม
บ้า
เอาอย่างนี้แฟนคลับครับจะคิดถึงสาวฟางไหม ไม่ได้เลยคิดถึงสาวฟางไหมครับ โอเคคิดถึงนะครับตอนนี้ก็เจอสาวฟางมาแล้วนะครับตอนนี้ก็มีอีกสองสาวในค่ายคามิกาเซ่นะครับที่น่ารักไม่แพ้กันเลยนะครับกับสองสาวอริสรากับเพลงอริสราซิงเกิลใหม่ของเขานะครับอยากให้ทุกคนไปชม
อ่ะ
MV กันเลยดีกว่าครับ Let's go.
กี่คำถามไม่ใส่ใจ รู้